สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมา review ตัว Blast Impulse Gundam นะฮะ ก็ สิ่งที่เป็น weapon ที่ให้มานะครับ ก็จะมี ตัว โล่นะครับ ปืน ตัวนี้จะไม่มีดาบ beam saber ให้แต่ว่าจะเป็น มีดพก มีดพกที่ติดมาให้นะฮะ สองด้ามด้วยกันนะครับ ตัวนี้ นะฮะ ถามว่าเก็บตรงไหนก็ตัวนี้สามารถมีที่เก็บมีดอยู่ด้านข้าง นะฮะ ค่อนข้างฝาค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะ ตรงนี้นะ อ่า แล้วตัวนี้มันเด่นที่ตรงไหนก็เด่นที่ตรงนี้ ตัวแพ็คด้านหลังเนี่ย นะ ตัวแพดด้านหลัง สามารถแยกแล้วเสียบหัว หัวยานตัวนี้ได้ นะฮะ สามารถดูได้ที่คู่มือการประกอบนะครับ อ่ะตัวนี้ แล้วแผ่นด้านหลังทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวขอแกะแยกออกมานะ ส่วน action ก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะฮะ ค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่ได้แน่นมาก โอเค ตัวยาน ตัวยานแพดหลัง ก็ ตรงนี้แยกได้ เป็นปืนเล็ก สองด้าน นะครับขยับได้อิสระ แล้วก็มี blaster beam ยักษ์ หมุนได้สามร้อยหกสิบจัด action ได้เลยนะฮะ ประมาณนี้ ตรงนี้ถอดได้ เหมือนเป็นที่ระบายความร้อนตัว blaster นะฮะ ตรงนี้ก็มีปืนให้มีด้ามให้จับ แบบนี้นะฮะ ทั้งสองด้านเลย ขยับได้อิสระ จัด action ได้ตามใจชอบนะครับ โอเค มาดูที่ตัวหุ่นบ้าง จริงๆหุ่นสามารถแยกส่วนประกอบเป็นยานได้ตามคู่มือที่เขาให้มานะฮะ แต่ในนี้ขอไม่ ขอไม่ประกอบให้ดูนะ เพราะว่าเพื่อความรวดเร็ว ก็ไปลองไปขยับกันเอง เห็นปะมันแปลงเป็นยานได้ ส่วนลำตัวกับส่วนขา ยานส่วนขา นี่นะฮะ จะเป็นแบบนี้ โอเค พูดมาดูถึงตัวหุ่น หุ่นมีอะไรได้บ้างลูกเล่น อ่ะ แขนหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ขยับงอได้เหมือนหุ่นทั่วไป แบบนี้นะฮะ งอถอยหลังไม่ได้ ติด นิ้ว มือหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา นิ้วขยับได้อิสระ แค่สองนิ้ว นี่นะ นี่ก็ขยับได้ จริงๆมีมือมือแบบมือด้ามแข็งด้วยจับปืนนะฮะ ก็อยู่ในแผง อันนี้ไม่ได้ใส่ โอเค ขาเตะได้เท่าไหร่ ขาเตะได้ สามร้อยหกสิบ หรือเปล่า ขาเตะได้ สามร้อยหกสิบ ทั้งสองด้านนะครับ ประมาณนี้ จุดด้านหลังเนี่ย โล่งๆเนี่ย มันสามารถพับตัวยานเก็บ พับเก็บเข้าไปได้นะฮะ แต่ว่าไม่เก็บให้ดูแล้วกัน <coughs> โอเค ในส่วนของข้องอขาหลุด ค่อนข้างหลุดง่ายอยู่นะฮะ ในบางจุด ขางอได้สุด เท่านี้เท้านะฮะ เอวหมุนได้เท่าไหร่ เอวสุดเท่านี้ทั้งสองด้านนะครับ หัวก็หมุนได้รอบแค่ซ้ายขวานิดๆหน่อยๆประมาณนี้นะฮะ แขนก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบแหละนะ ก็ไปลองหมุนเล่นดูจัด action ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ โอเค Force Impulse ก็เผื่อไว้ตัดสินใจเนาะในการเอ้ย บัต Blast Impulse นะฮะ เผื่อในการตัดสินใจในการซื้อนะฮะ ว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดี ลูกเล่นก็จะประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่จุดขยับหุ่นก็ไม่ค่อยต่างกันมากหรอกระดับ master grade นะฮะ ลูกเล่นส่วนใหญ่นะ จุดเด่นของตัวนี้คือตัวแพ็คหลังมากกว่าที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะ จัด action ได้ ตัวปีก ถ้าไม่มีอะไรยืนค้ำก็ต้องใส่ action base นะฮะ เพราะว่าแพ็คหลังมันหนักมากนะ หุ่นค้ำไม่ไหว โอเค คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะครับ สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณไวรัส mini four wheel นะครับ อ่า สปอนเซอร์หลักของเรานะฮะ จำหน่ายรถและอะไหล่ทามิยาเลือกชมเลือกช็อปได้ มีลิงก์เพจกับลิงก์ Shopee อยู่ใต้คลิป ทักไปทางเพจเขาบอกมาจากช่อง White Cat ก็ได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการซื้ออะไหล่และรถ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ